เอาได้อะไรจ๊ะ
ได้เลย ลิ้นจี่อ้อยนะครับ แล้วก็มีปุ๋ย
พ่อต้องไปปรึกษา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังคุณอนัญญาแสงทอง
น้องโฟ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังคุณอนัญญาแสงทอง กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่าย
คุณค่ะน้องขอบคุณ
ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการงานนะคะ ทางโซนบีทางเจ้าหน้าที่จะดับไฟนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการงาน
ก็มีกิจกรรมให้ร่วมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มีของแจกนะครับ ทุกคนที่
เชิญเลยค่ะ
มาร่วมกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาอานะครับผม <laughs> เชิญลิ้นจี่อ้อยนะครับ แล้วก็มีปุ๋ย
พ่อต้องไปปรึกษา ตอนนี้นะคะเราของแจกไป พอสมควรแล้วนะคะแต่ยังเหลือนะคะยังเหลือต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ลิ้นจี่นครพนม หนึ่งนะคะยังเหลืออ่า มาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าเราอาจจะลงเวทีประมาณหนึ่งทุ่ม หรือสองทุ่มดี คนที่สนใจนะคะ ตอนนี้เล็งเล็งคุณท่านคุณคุณพี่นะคะคุณพี่ให้อนุญาตสัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะสัมภาษณ์ชื่ออะไรมาจากที่ไหน
ชื่อพลชัยครับมาจากบ้านไทย
อันนี้มาร่วมงานเกษตรทุกปีไหมคะ
โอ้ไม่ได้มาหลายปีแล้ว เพิ่งมาปีหลายหลายปีก็ มากกว่าห้าปีไม่ได้มา
วันนี้อยากได้ เดี๋ยวถือแล้วก็ให้น้องน้องคนสวยข้างล่างถ่ายรูป คุณพี่จะเอาต้นไหนเลือกได้เลย ได้ค่ะจะบอกว่าลิ้นจี่เนี่ยเรามีแจกแค่สามวันแรกวันละสิบต้นเท่านั้นนะคะเรามีแจกแค่นี้จริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ร่วมกิจกรรม แจกต้นเดียว
ต้นไหน เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงลูก อันนี้ต้นอะไรเดี๋ยวถามเด็กก่อน
เออออ
อะไรครับลูก ต้นอะไรครับ ลิ้นคุณพ่อบอกไม่ค่อยใบให้เลยนะครับ ไหนครับคุณไหนมาไหนคุณพ่อคุณลูกไหนครับ คุณพ่อ มามามา มาแนะนำนิดนึงอยู่โรงเรียนไหนให้ลูกชายแนะนำเลยครับ